สบายดีสบายดี สบายดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับอาเจนะทุกคนค่ะ อยู่กันที่หน้าเกม THOR'S Lightning นั่นเองนะคะบอกเลยว่าเกมนี้อยู่ที่ ค่าย Les Tiger นะคะเกมนี้นะทุกคน คือมันจะมีอะไรพิเศษนิดนึงนะคะอยู่ตรงที่ฟีเจอร์ตรงกลางเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ทอกระโดดลงมาปุ๊บ ทุกคน feature คอนก็คือจะลงมาทันทีนะคะ วันนี้พกมาไม่เยอะนะคะ ติดกระเป๋ามา 86K นะคะทุกคน ใครเข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยว่ารับชมเพื่อความบันเทิงจริงๆนะคะทุกคนค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่ะ โอเคB ของเราสูงสุดอยู่ที่ 15K นะทุกคนไม่ใช่ 15K อยู่ที่ 1.5K นะ B สูงสุดของเราเลยนะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเปิดไว้ที่ B 500เราจะเริ่มเท่าไหร่ดี free spin เกมนี้นะคะทุกคนก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่ free spin ของเรามันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามหมดปุ๊บ จะเกิด free spin ขึ้นมาทันทีนะ คือมันต้องแตกรอบๆทุกคนมันถึงจะได้ free spin นะคะเกมนี้ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากทุกคนค่ะ นี่ก็คือขยับซ้ายขวาซ้ายขวาได้เลยนะ ก็มีกดเทเบิลตรงข้างล่างนะทุกคน โอเค นี่นี่พี่ทอมาแล้ว นี่ดูโอ้ยโดนเสกเบิ้มมา1250 free spin เลิศเอาอีกก็เหลือ3เหลือ3เหลือ2จะบรรลุหรือเปล่าไม่บรรลุล่วงไปได้ด้วยดีนะสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่เอ้ยพี่ทอมารอบสอง รอบสองพี่ทอ ทุกคนลืมบอกนะคะ ตัวที่มันแพงที่สุดของเกมนี้ก็คือค้อนทอทุกคนที่มันเป็นสีทองนะ อันนี้คือแพงสุดแล้วนะคะ ตัวนี้คือแพงสุดๆเลยนะทุกคน อ่ะลองดูวันนี้แอดแบบตั้งใจวันนี้ที่เข้ามานี่คือแบบอยากให้มันเข้า free spin ให้สักรอบก็ดีอะ สักรอบก็ดีนะคะ แต่ถ้ามันไม่มาจริงๆเราอาจจะ เพิ่ม stack ขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนนี่ stack ก็คือขึ้นบันไดไปเรื่อยไป750นี่ ไม่ได้ลงคลิปนานเหมือนกันนะวันนี้ที่27นะทุกคน ตอนนี้ 17:59 นาทีนะ น่าจะลงคลิปแบบดีลง delay ไปนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวมีอีกแน่นอนนะกิจกรรมนะทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่กดติดตามแอดไว้ได้เลยนะคะโอ้จะกดติดตามได้เลยนะ สวย นี่มาฝั่งขวาเงี้ยฝั่งซ้ายไม่โดดมาให้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเข้าหรือเปล่า free spin นี่มี active of feature ด้วยทุกคนมันมีฟีเจอร์มากมายนะทุกคนเกมนี้นะ แต่ทำไมแอดได้แค่แต่ทอที่มันกระโดดอ่ะ เกมนี้เคยเล่นประมาณ2รอบได้ทุกคน เคยเล่นได้แค่2รอบนะ รอบนี้แอดเข้ามารอบที่3นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะแตกหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจเลยจริงๆ เข้ามาเล่นเกมไหนก็รู้สึกไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเวลาช่วงหน้า ในเวลาต่อไป ใช่ไหมทุกคน ถ้ารู้ก็คือเราจะถ้าเรารู้ว่าแบบเกมไหนแบบมันโอเค หรือว่าเกมไหนที่มัน น่าจะเล่นดีนะ เราก็จะไปประมาณนั้นแหละ แต่เพราะเราไม่รู้ไง อะไรเนี่ยพูดอะไรพร่ำเผลอเพอเจอ เอาอีกแล้วพี่ทอ นี่โดนไปนี่ บึ้มไปเลยทุกคนโอ้โหไม่เกือบแตกทุกคนขออภัยในเสียงด้วยนะคะถ้าแบบเสียงมันดังเกินไปนะไม่เป็นไรนะ โอเคได้หรือเปล่า ตอนนี้ลดลงมาที่ 72K นะคะเรายังไม่กำไรนะ อุ้ยไอ้ 2,000 หรอ 2K 2K คือต้องพูดแบบ safe ๆนิดหนึ่งนะช่วงนี้มันค่อนข้างแรงค่อนข้างแรง ของมันแรงของมันแรงก็เลยแบบนานๆทีลงทุกวัน <laughs> นานๆทีลงคลิปนะทุกคน ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวตอนนี้เพจบินไปแล้ว เอาอีกแล้วรอบที่4เฮ้ยรอบนี้น้อยทุกคนเราไปเลยนะจะเทอร์โบไปเลยเราแบบไม่ชอบอะไรที่มันช้าๆเราต้องไปแบบเร็วๆนี่ นี่จึ๊บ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 ปึ้ง อันนี้คืออะไรมัสเป็นหรอมัสเปลคืออะไรอ่ะน่าจะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งหรือเปล่า อันนี้แอดไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนแอดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะรอบนี้รอบที่3ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะแต่ว่าเคยได้แค่ฟีเจอร์ที่มันเป็นแบบพี่ทอกระโดดลงมานะทุกคนค่ะอันนี้ชี้แจงเลยจริงๆมันไม่เข้าอ่ะ หรือว่าเราต้องเอาเพิ่มไปดีอะเพิ่ม stack ไปดีไหมอะ ลดลงมาเหลือ 59K นะคะเราอ้อย ยังไงพี่ทออุตส่าห์มี lightning นะอุตส่าห์มีสายฟงสายฟ้าให้ไปไงอะ ไม่สายฟ้าฟาดเลยตอนนี้ ปึ้งปึ้งทุกคนตอนนี้ขึ้นมาที่แบบ max แล้วนะบอกเลย max stack เชื่อไม่ใช่ Mustang นะทุกคน no Mustang max stack เอ้ย150โอ้ยยังไงเนาะเฮ้ย เรียบร้อยโดนเปิดละ free spin นี่เรียบร้อยทุกคนขามาเป็น spin นะคะโอเค6รอบหมุนนะจัดไปมันจะมีตัวสุ่มตรงกลางนะทุกคน นี่7 6 7 6 7 6 7ไปสวยสวยโอ้ยโอ้ย ไหลก่อนไหลก่อนไหลก่อนเฮ้ยเหมือนจะเปิดได้ดีหุ้ยหน้าเขียวได้ 3,700 นั่นแหละนั่นแหละอ้ายสวย ไอตัวนี้ลองจากพี่คอนหมื่น 18K อ้าว อุ้ย เชโต เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้เราเปิดไป 1.5 อ้า อุ้ยได้หน้าเขียว โอ้โห ตอนนี้เลยอยู่5รอบหมุนนะทุกคนเหลือ5รอบหมุนนะคะอันนี้คือมันไหลปุ๊บมันตัดปุ๊บมันตัดแล้วมันตกลงมาอ่ะไปต่อนี่ ยังไง ยังไงคอแทบแตกแม่ max win ไม้เอ้ย big win big win โอ้ พูดได้ปะเนี่ย โอ้28โอ้โห บอกเลยนะว่าค่ายเนี่ยเจ๊เพิ่งแวะมานะทุกคนเลยไทเกอร์ปกติไม่ค่อยแตะเท่าไหร่นะ เอาปึ้งปึ้งปึ้งไปอีกอ๋อมันหนักไปที่ ค้อนวิทอเหรอ โอ้โหสุดมาก เหลือ4รอบหมุนนะพี่ทอ นี่ไง มันด้วยอย่างนี้โอ้ไม้แตกอย่างนั้นคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมถ้าเสียงไม้ก็คือแตกไปก็คือขออภัยด้วยนะคะตอนนี้ โอ้โหแตกสุดมาก แตกแบบโคตรสุด ปึ้งปึ้งไหม18พูดคำนี้ได้ปะวะเนี่ย โอ้โห ไหลต่อไอ้หน้าเขียวมาอีกแล้วไอ้หน้าเขียว โอ้ย โอ้ย ขึ้นไหม500 500 K ขึ้นไหม สองรอบสุดท้ายนะสองรอบสุดท้าย โอ้โหสุดจริง โอ้ยใจเต้นรัวๆมากทุกคนตอนนี้ ปึ้งรอบสุดท้าย เอาดีๆ last spin ละ ฮึบ ฮึบ500 500 K ขึ้นไหมทุกคน เฮ้ย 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 ไอซ่า ไปเถอะ โอ้โห โอ้ สุดมาก 479นะคะ 49K โอ้โห เอาสุดจริงสุดติ่งกระดิ่งเมาเลยเกมนี้แบบ โอ้โห เจ๊โอ้โหไปแล้วประมาณ30รอบนะแล้วเราขึ้นมาแบบมันแม็กพอดีทุกคนมันสุดพอดีนะคะมันอันสุดท้ายพอดีนะคะ 1.5K วินมาที่479 400นะทุกคนค่ะโอ้โหพี่ทอ Lightning รอบที่3ของการเล่นนะรอบที่3ที่กลับมาเล่นเกมนี้ทุกคนถือว่า โอ้ยสุดจริง ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่เกมหน้าลังขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย